เฮีย สุ่มพลังหรอวะ เชี่ยกูได้พลังเสกอาวุธ กูเอาไปบอกเพื่อนดีกว่า นี่เธอได้พลัง อะไรหรอ
เอิมเราได้พลังกระโดดสูง
เราได้เสกอาวุธ ไปหากลุ่มเข้ากัน
โอเค
นี่พวกเธอ มีกลุ่มเข้าไหม
พวกเรายังไม่มีเลย
เดี๋ยวฉันเชิญ เข้ากลุ่มนะ ฉันจะเชิญคน เข้ากลุ่มทุกคน ว่าไง ทุกคนโอเคเฟรหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด แอด เน็ตเก้าสองแปด แอน ออกัสสองพันเก้าร้อยสี่
สวัสดีผมชื่อ นัทอายุสิบเก้า
สวัสดีฉันชื่อ ออกัส อายุสิบแปด
ทุกคนแนะนำตัว
ผมชื่อบอลอายุสิบเก้าผมชื่อบาสอายุสิบเก้าผมชื่อกล้า อายุสิบเก้า
สวัสดีฉันชื่อ ฟ้า อายุสิบแปด มาบอกพลัง กันว่าได้อะไร ทุกคนได้
ผมได้พลังเสกโรบักผมได้พลัง ย้อนเวลา ผมได้พลัง ขยายสิ่งของ
ฉันได้พลัง วิ่งเร็ว
ผมได้พลัง เสกอาวุธ
ฉันได้พลังกระโดดสูง
ทุกคนไปนอนกัน นี่พวกเธอพรุ่งนี้ผมมี อะไรให้ด้วย
โอเค
เค
ยังไม่มีใครมาอีกหรอ พูดถึงก็มาเลย
Morning ครับ อีแก่
อีสัตว์พูดแบบนี้เดี๋ยวตบความ
โทษโทษ ดีสัตว์ เอ้าอีสัตว์ ดีเด็กเฮีย
ดีนะทุกคน
มาแล้ว ไปเล่นอีเวนต์ไหม
ทุกคนโอเค สองชั่วโมงผ่านไป
เรามีอะไรจะให้
อะไรเหรอ
อะไรหรอ บอล donate ให้นัดและออกัสหนึ่งหมื่น Robux
ให้เยอะมาก ขอบคุณนะ
เช่นกัน
เดี๋ยวพวกเราไป แต่งตัวก่อนนะ
กลับมาแล้ว มึงไปบวชมาตอนไหน เฮียอย่าล้อกู เรามีเพื่อนใหม่ มาแนะนำครหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง แอร์พลอยหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด
สวัสดีค่ะพี่พี่
ทุกคนแนะนำตัว กันหน่อย ผมชื่อบอลอายุสิบเก้า ผมชื่อบาสอายุสิบเก้า
อุ้ยชื่อหล่อมาก
ผมชื่อกล้าอายุสิบเก้า
ฉันชื่อ
ๆหนูชื่อพลอย ยินดีที่ได้รู้จักนะค่ะพี่พี่
อืมเขายังไม่ได้พูดเลยนะครับ
อุ้ย ขอโทษค่ะวงเล็บเปิดอวงเล็บปิด
อืมไม่เป็นไร ชัด
ไปเล่นเกมกันค่ะพี่พี่
อีสัตว์อีเหี้ยนี้หลายรอบนะ ถ้ากูรู้ที่อยู่กูไปตบมึงถึงบ้านแน่
หยุดตีกันหยุดตีกันหยุดตีกันหยุดหยุดหยุดตีหยุดตี เราจะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟังเนี่ยอย่าตีกันอย่าตีกันให้พอบอกให้หยุดไง
ฉันฟ้า
ผมนัด
ฉันออกัส
ไม่คิดจะบอกอายุหน่อยหรอ
เสือก
อีฟ้ามาคุยแช่ส่วนตัวเดียวนี้
ไม่คุยแล้วพ่อมึงจะตายหรือ ไง
พี่พี่ดูสิค่ะ มันด่าหนู
สมน้ำหน้า
โอ้ยกลุ่มอะไรวะเนี้ย ออกกลุ่มละ
แต่ก่อนไป
แล้วมึงเป็นที่อะไรสัตว์มึงเป็นที่อะไรมึงเอากูไหมไอ้สัตว์มึงเอาไหมแล้วเป็นคุยอะไรสัตว์แล้วเป็นคุยอะไรสัตว์ยี่ลูกหนีมาด่าคนไปสัตว์เป็นคนไปสัตว์เป็นคนไปเยี่ยสัตว์เอามาด่าคนไปเยี่ยสัตว์เยี่ยสัตว์เลยก็จะมีก็ต่อเยี่ยก็ต่อเยี่ยก็ต่อเยี่ยคนไปสัตว์เยี่ยก็ต่อเลยมาด่าคนไปเยี่ยมาด่ายี่เป็นเยี่ยต่อวายไม่กระจกมันมีเยี่ยก็ต่อมาด่าคนไปใส่ไม่เยี่ยก็ต่อยี่เป็นเยี่ยมึงใส่ยี่คนไปใส่คนไปใส่สัตว์เดี๋ยวก็ต้องมาใส่เยี่ยต่อมาด่าคนไปใส่คนไปใส่ยี่เป็นเยี่ยก็เตะตาตาตาเราไปสองคนสองเยี่ยต่อยี่มาด่าคนไปเยี่ยก็ต่อเลยเยี่ยก็ต่อเอามาด่าพ่อด่าแม่ไม่เยี่ยต่อยี่มาด่ายี่มาด่าคนไปสัตว์เป็นคนไปเยี่ยต่อ
ครั้งสุดท้าย